เพจ เฟซบุ๊ก สายตรงกฎหมายได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพโดยมีเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับการยืมเงินและก็หลักฐานการยืมเงินแบบไหนอย่างไรที่สามารถฟ้องฝ่ายตรงกันข้ามได้ถ้าไม่ได้คืนตามสัญญาโดยมีใจความว่าการกู้ยืมเงินทางไลน์หรือว่าข้อความทาง เฟซบุ๊ก หรือทางออนไลน์จะสามารถเอาไปฟ้องศาลได้หรือไม่เมื่อก่อนกฎหมายกำหนดว่ากู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงชื่อผู้กู้แต่ปัจจุบันได้มีพรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สองห้าสี่สี่ ทำให้การกู้ยืมเงินทางออนไลน์สามารถฟ้องศาลได้โดยในมาตรา เจ็ด มีหลักว่าห้ามปฏิเสธสัญญาที่อยู่ในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ มาตรา แปด มีหลักว่า กรณีที่กฎหมายกำหนดให้สัญญาต้องทำเป็นหนังสือ ถ้าทำเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้ถือว่าได้ทำเป็นหนังสือแล้ว นอกจากนี้ก็ได้มีข่าวว่ามีการฟ้องร้องกันจนชนะคดีมาแล้วในศาลชั้นต้น ดังนั้นข้อมูลการยืมเงินทางออนไลน์หรือ เฟซบุ๊ก เอาไปฟ้องศาลได้ แต่สิ่งที่ต้องคิดก็คือค่าทนายกับลูกหนี้จะมีตังค์จ่ายหรือเปล่า